สวัสดีจ้าครับตื่นแล้ว ตื่นที่โรงแรมนะ จริงๆ เช็คเอาท์อะไรเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้แม่งอย่างที่มึงเห็นเวลาเมื่อกี้ก็คือเที่ยงกูเพิ่งมาอัดเพราะว่ากูนั่งประชุมเช้าไป 10 โมงจนถึงเมื่อกี้ <laughs> ก็คือเมื่อกี้กูไม่รู้ว่าเวลาของอัดคลิปนี้คือเมื่อไหร่แต่ว่านั่นแหละครับ <sighs> เดือดยาวๆเลย แต่ว่า week นี้งานไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็คืองานมีรีบทำตัวเดียวตัวที่แบบ trigger ไปแอป แต่ว่าเป็น API ปวดหัวอยู่เหนื่อยอยู่ Set up Initial ก็แบบโอ้เยอะเหลือเกินเมื่อเช้านั่งทำอยู่ นั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะไปกันที่สะพานเอกชัย นี่อยากไปมากคือเป็นที่ที่หนึ่งที่แบบทำตั้งแต่คิดโปรเจกต์77 เนี่ยเราอยากไปเพราะว่ามันคือสะพานตรงกลางแล้วมีน้ำแบบล้อมรอบ แต่ว่ากูไม่รู้ว่ามันจะแห้งแล้งหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้มันฤดูแล้ง <laughs> ฤดูแบบเรียกว่าฤดูแล้งก็ไม่ได้ เรียกว่าฤดูอะไรวะ ฤดูร้อน เออ นั่นแหละ แล้วก็ต่อไปเราจะไปหาเพื่อนเราที่หาดใหญ่คนหนึ่งนะ ซึ่งเขาจะเป็นใครเนี่ยรอติดตามเลย ผม spoil ก่อนเลยเขาตอนนี้เขาเป็นอาจารย์อยู่มอ นี่กูมีเพื่อนเป็นอาจารย์มหาลัยนะเว้ยไอ้เหี้ยไม่ธรรมดานะคนอย่างกูอะ <sighs> แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มวันโดยการที่ไปกินร้านกาแฟร้านหนึ่งก่อน ชื่อทุย <laughs> ชื่อ Urban Coffee เอา Urban เออใช่ Urban Coffee นั่นแหละ ซึ่งบาริสต้าชื่อแชมป์เหมือนพี่แชมป์แล้วก็ดูมีเมนูแบบคล้ายๆร้าน LC ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอดูกัน โอเค ว่าไปเจอกันที่ร้านกาแฟครับ กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สรุปคือคนละแชมป์กันนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไอแซนด์วิชคุณแม่ คือที่นี่เขาเรียกว่าแซนด์วิชโบราณเว้ย ลองกินแล้วมันสายนิ่ม ไม่ได้ burn ไม่ได้อบ ไม่ได้อะไร คือจริง ๆ รสชาติอะไอตัวน้ำซอสอะเอ้ยมันก็ยัง remind นะ ยัง nostalgia อยู่ให้นึกถึง ยุคเก่าๆ แต่ว่าความชอบส่วนตัวคือชอบ LC มากกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือกาแฟพีชเข้าไปถึงสั่งกาแฟพีชแบบ พี่ที่คิดตังค์เขาอะไรนะ กาแฟพีช <laughs> แล้วก็จัดไปเลย แต่ว่ากาแฟพีชเนี่ยเขาให้ชิ้นพีชมาด้วยเว้ย เป็นชิ้นๆเลย กูไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ในแก้วนี่แหละ แต่ว่ากูไม่ได้หยิบขึ้นมา แล้วก็บรรยากาศร้านโอเค สวย ถ่ายรูปได้นะสำหรับใครที่จะตามมาถ่ายรูปก็คือยอดเยี่ยม อันนี้โดยส่วนตัวอีกทีนึง กาแฟพีชก็ยังชอบ LC มากกว่านะ แต่รสชาติไม่ใช่ว่าแย่นะ อันนี้คืออยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่า LC เขาชนะว่าต้องยอม ส่วนเรื่องราคาก็ กลางๆค่อนคือประมาณแพงกว่า LC ประมาณ10 บาท5 บาท 10 บาทก็ประมาณนั้นนะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่ออาจจะไปประตูน้ำหรือสะพานเอกชัยเลยอันนี้ไม่แน่ใจยังไงพวกนายก็เห็นอยู่แล้วนี่ในเฟรมถัดไป <laughs> ทำไมกูต้องประชดประชันด้วยเนี่ยเอาเถอะนะเดี๋ยวไปสะพานเอกชัยหรือที่ไหนก็ตามก็ตามกันไปดูครับโอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ประตูน้ำอุทกวิพัฒน์ประสิทธิ์น่าจะชื่อนี้นะน่าจะชื่อนี้กูอ่านชื่องงๆคือกูงงเองนั่นแหละคือกูว่ามันสวยดีนะแต่ว่ามันเหมาะกับมาตอนเย็นนะกูมาผิดเวลา <laughs> อันนี้ไอ้นิวแนะนำมาไอ้นิวตากล้องนะแล้วก็แบบ จริงๆแล้วกูว่ามันเป็นมุมที่แบบถ่ายแลนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคนนครแต่ว่ามันร้อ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 นมากเลยตอนนี้อาจจะไม่เหมาะกับกูที่มาตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สะพานเอกชัยซึ่งสะพานเอกชัยกูว่าก็เหมาะกับไปตอนเย็นเหมือนกัน <laughs> ไม่น่าไปตอนนี้เดี๋ยวไปหาปั๊มแวะฉี่สักนิดหนึ่งแล้วก็ไปกันต่อแล้วกันนะครับ <sighs> ไปกันต่อ ว่ามาเจอในทีตอนนี้อยู่สะพานเอกชัยแม่งสวยมากมันสวยแบบสวยมากตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วเห็นวิวแบบสะพานน้ำดินสองฝั่งแล้วภูเขาแล้วมันแบบเชี่ยโคตรดี คือเขากูไม่รู้นะว่าเขาเคลมเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าอย่างนั้นถนนริมน้ำชลบุรีมันก็ยาวนะเว้ย <laughs> คือแบบกูก็ไม่รู้ว่าเคลมยังไงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแบบนัดสี CI กันหรือเปล่าแต่ว่าสี CI ของเขาอะค่อนข้างจะตรงกันอย่างเช่นขอบสะพานจะต้องเป็นเหลืองฟ้าแล้วก็มีแบบแดงอะไรเงี้ยกูไม่รู้เหมือนกันก็คือตรงกับที่ชลบุรีนะแต่มันสวยมากแล้วก็ชื่อของเอกชัยเนี่ยกูไม่แน่ใจ <laughs> มาจากชื่อของพี่เอกชัยศรีวิชัยหรือเปล่าอาจจะใช่นะเพราะว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าชอบ <laughs> แล้วก็แบบฟังเพลงหมากัดนะโอ้โห <laughs> อิน <laughs> ขึ้นสะพานเอกชัยฟังเพลงหมากัดนี่มัน <laughs> องค์มัทนานี่สุดยอดเลย <sighs> ตอนนี้เราจอดอยู่ตรงจุดจอดรถชมวิวนะก็มีคนมาจอดกันเยอะแยะมากมายไกลกองตอนนี้เขากำลังจะชนกูหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่น่าชน <sighs> เดี๋ยวกูนั่งพักผ่อนดูนู่นดูนี่ตรงนี้ enjoy อีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว ไปที่หาดใหญ่กันต่อนะ <sighs> มันเป็นที่ที่แบบอิ่มเอมมากเลยถ้ามาพัทลุงต้องมาหนึ่งครั้งหรือว่าถ้าผ่านก็ต้องแวะเชี่ยแม่งเจ๋งแม่งเจ๋งมากแม่งเป็นแบบคือมันก็ไม่ได้ unseen หรอกกูไม่รู้ว่าควายที่เนี่ยนะควายที่เขาเอามานี่เป็นควาย mock up หรือยังไง <laughs> ไม่รู้ว่ามันควายตามธรรมชาติ ควายของชาวบ้านหรือควาย mock up นะ แต่ว่ามันสวย <laughs> มันเท่อะทุกตัวแบบเข่าสวยมาก เท่มาก โอ <sighs> เค ไป เดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้กูอยู่ปั๊มใดปั๊มหนึ่งก็ไม่รู้ที่พัทลุงอะนะ แต่ว่ากูเจอไอ้อันเนี้ยไอ้กูไม่รู้พวกมึงเห็นว่าข้างหลัง <laughs> แม่งเท่ดิ มันปั๊มชาร์จ EV ที่ มีอะไรก็ไม่รู้เท่ๆ feel คาวบอย feel อินเดียแดงนะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปเซเว่น เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเสร็จแล้วเราน่าจะได้ warp ไปเจอเพื่อนเลยทีเดียว คิดว่ากูอาจจะไปกินฮาจิบัง อยากกินฮาจิบังเมื่อวานหรือวันนี้เนี่ยแหละที่เพลินกินฮาจิบังแล้วก็ทำกูอยากกินฮาจิบังเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องที่เซเว่นก่อน แล้วเดี๋ยว warp ไปเจอกันที่ฮาจิบังหรือไม่ก็เจอเพื่อนกูเลย โอเค
ได้ยัง
อันเนี้ยตลาดกิมยง
เนี่ยตลาดกิมหยง
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
กูมาถึงแล้วนะ
อืมตลาดกิมหยง
มึงพากูมาดูอันเนี้ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ก็มีอยู่นะขายผลไม้ฝั่งนี้แต่ว่าข้างในยังไม่เปิด
เอา
มันเปิดกันประมาณตี 3ตี
นี่คือแม็กนะครับ
ครับ ทำงานครับ
ทำเหี้ยอะไร
ทำงานครับ
มึงทำงานเวลาเนี้ยนะ
เออ
เฮ้ย
จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
อ้าว